เจริญพระพุทธมนต์นะครับ
คุยใช้โบ้งเงินแต่เรา เนี่ย
ในขณะนี้นะครับหลวงปู่แก่นได้ขึ้นสู่อาสนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในขณะที่ เข้าสู่พิธีการนั้นในขณะพระพุทธเจ้าเจริญพระพุทธมนต์นั้นหลวงปู่แก่นก็จะได้ นะครับนั่งปกอธิษฐานจิต ไปเลยในขณะที่ พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับ และในช่วงท้ายก็จะประกอบพิธีการเททอง หลังจากพระพุทธเจ้าสวดจบเป็นการเชียร์โตอีกหนึ่งรอบในการเททอง ครับแต่ในขณะที่พระพุทธเจ้าเจริญพุทธมนต์นั้นหลวงปู่แก่นก็จะได้นั่งปกอธิษฐานจิตแผ่บารมี พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในงานนะครับก็ เรียนเชิญเข้าสู่ประรำพิธีกันเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการพิธีกรรมกันนะครับ ขณะนี้ก็เหลือเวลา2 นาทีโดยประมาณนะครับที่ จะได้เริ่มเข้าสู่การ ประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีล และสดับรับฟังพระพุทธเจ้าเจริญพุทธมนต์เจ็ดตำนาน เป็นลำดับต่อไปนะครับ วันนี้เป็นเวลาสมควรแล้วกราบเรียนเชิญคุณแม่มณีพืชสิงห์ได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าพระปฏิมากับผมใครก็กราบเรียนเชิญครับ ขอให้ทุกท่านประนมมือขึ้น วันนี้ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย องค์พระปฏิมานั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธ เทียนเล่มขวามือของพระปฏิมาเป็นตัวแทนของพระธรรม เทียนเล่มซ้ายมือของพระปฏิมาเป็นตัวแทนของพระวินัย ธูปทั้งสามดอกซึ่งจุดขึ้นบูชานั้นบูชาซึ่งพระปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้กราบเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามข้าพเจ้า อิเมนาสการเรนะ พุทธังปุเชมะ อิเมนาสการเรนะ ธัมมังปุเชมะ อิเมนาสการเรนะ สังฆังปุเชมะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กล่าวคำสมาทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิย ยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ